สวัสดีครับ สวัสดี FC และสวัสดี พ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ก็พบกับบ่าวสัญญา Channel ครับพี่น้องวันนี้ครับ บ่าวสัญญาสวัสดียามเช้าครับพี่น้อง นี่บ่าวสัญญาอยู่ที่ แปลงผักครับแปลง เบี้ยผักกะหล่ำครับวันนี้บ่าวสัญญามาลกเบี้ยกะหล่ำครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ เมียกำลังลกอยู่ครับพี่น้อง อีกหนึ่งอาชีพช่วงหน้าหนาวครับ ฤดูกาลนี้ก็เฮ็ดผักปลูกผักปลูกกะหล่ำครับนี่ครับ เบี้ยผักครับที่บ่าวสัญญา กาไว้ครับพี่น้อง ปลูกผักครับพี่น้องครับบรรยากาศครับ กะหล่ำ เบี้ยกะหล่ำนี่ก็ได้เดือนหนึ่งแล้วครับพี่น้องเอ้ย1 เดือนแล้วครับ ดอกเบี้ยผักครับวันนี้ เอาผักไปปลูกครับวันนี้บ่าวสัญญาพาพี่พาน้องมาปลูกผักครับพี่น้องเอ้ย ปลูกผักกะหล่ำครับ ช่วงหน้าหนาวครับครับ บรรยากาศครับ ครับแปลงผักก็ได้พี่น้อง เบี้ยกะหล่ำครับ สีนานครับพี่น้องไล่อยู่ ไล่อยู่ครับพี่น้องเอ้ย ลกเอาตั้งแต่เบี้ยใหญ่เหมือนคนเด้อครับพี่น้องนี่ครับ ยกลกเรียกเอาแต่ต้นใหญ่ๆมันนะครับ ต้นกายใหญ่ครับไปบงครับ บงยกเล็กครับ เรียกแต่ต้นใหญ่ๆครับ เดี๋ยวต้นกา สุดน้อยนี่ก็เป็น นี่ครับเป็นการปลูกรับซ่องครับพี่น้องเอ้ย โอ้ บง บ้านบ่าวสัญญาเอิ้นว่า บงเบี้ยใหญ่กันครับ เอาเบี้ยใหญ่ไปบงก่อนครับ สวัสดีครับปลูกผักกะหล่ำครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เบี้ยกับแม่ ครับ ครับ ปลูกไปตามแถวมันนะครับพี่น้อง ระยะปลูกก็ประมาณนี้ครับ ปลูกไปครับ ครับ คนแล้วก็ปลูกไปครับพี่น้อง เนี่ยกำลังยายเบี้ยครับ ปลูกไปห้องนะครับ เต็มไฮ่นาหนึ่งห้องนะครับ นี่ครับ เพิ่นยาวางทรายไปครับ ครับ เพิ่นยาใช้เป็นระบบน้ำพุ่งนะครับพี่น้อง บ่มีหัวสปริงเกอร์ขึ้นครับ ครับ ใช้เป็นน้ำพุ่งครับ โคตรครับ ครับ ช่วงหน้าหนาวก็เห็ดนี่ครับ เห็ดกะหล่ำ เห็ดผักนี่ครับ เห็ดผักกะหล่ำ เห็ดหน้าแล้งครับ แล้วก็เห็ดข้าวโพดกลางนาครับ ครับ บรรยากาศครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ ปลูกผักครับ ยายเบี้ยแล้วก็บงไปนำแถวนะครับพี่น้อง ไปครับ บงแต่เบี้ยใหญ่ก่อนครับพี่น้องเอ้ย ครับ บงแต่เบี้ยใหญ่มันก่อนครับ เดี๋ยวเบี้ยน้อยก็ลกมาบงใหม่ครับ บงไปเรื่อยๆครับ จนค่ำพุ้นนะครับมื้อนี้ บ่าวสัญญาก็ยัดเฮ็ดงานกันเลยครับพี่น้อง บงได้หลายเติบแล้วครับพี่น้องนี่ครับ สามล็อกสี่ล็อกแล้วครับ บ่าวสัญญาไปพักกินข้าวกันครับ เที่ยงแล้วครับ ไว้บงต่อไปครับนะครับ บรรยากาศครับ การปลูกผักกะหล่ำครับ อีกหนึ่งอาชีพหนึ่งครับ ของบ่าวสัญญาครับ ช่วงหน้าหนาวครับพี่น้องครับ ไอ้นี่ก็ต่อคอยังบ่เสร็จครับนี่ครับ พักกินข้าวก่อนครับ เนี่ยกำลังปลูกอยู่ครับพี่น้อง นะครับ มาครับมากินข้าวเที่ยงน้ำบ่าวสัญญาครับพี่น้อง เขาอยู่นาครับนะ นะครับ ครับบ่าวสัญญาครับพี่น้องเอ้ย <laughs> เข้าครับพี่น้อง หนูของเราก็มีนี่ครับ แกงอ่อมเนื้อเสือนะครับ เนื้อเสือลงให้ก็มีบุกแล้วก็มี บุกสมองหมูแล้วก็มีทอดไข่ครับ ก็มีข้าวว่านครับพี่น้อง ข้าวมันว่านครับ บ่าวสัญญาเก็บมาแต่ส่วนมาเช้าเลยครับมาด้วยครับมาแซ่บบ่าวสัญญาครับพี่น้องเอ้ย ก็เที่ยงก็เที่ยง เขาอยู่นาครับมาเลย ปลูกผักครับ แกงอ่อมเนื้อเสือนะครับแซ่บครับ <laughs> ง่ายอยู่ง่ายครับพี่น้องเอ้ย ช่วงนั้นหน้าบ้านบ่าวสัญญาก็บ้านบ่าวสัญญาก็ กับหากันเฮ็ดสวนครับพี่น้อง เฮ็ดกันจับ สู่ครัวเรือนครับพี่น้องเอ้ย แซ่บครับ มาเลยครับแซ่บบ่าวสัญญาครับพี่น้องเอ้ย ครับเนื้อเสือ เนี่ย เพิ่นว่า บอกกินข้าวเฮียครับเราบ่อยากเข้าเฮียบอกก่อน เนี่ยบ่าวสัญญานะครับ เข้ามา บางช่วยนะครับก็มาห้าม บ่าวสัญญาครับ สัญญามาจะเศร้าครับ บกขี้ป่าครับพี่น้อง ขี้ปลานิลครับมันเป็นบกสมองหมูครับแซ่บครับลำครับ นี่บ่าวสัญญาก็ยากภารกิจหลายอย่างครับพี่น้อง งาม พอมีเวลาได้ให้คลิปครับ เวียกแต่ละมือกับแบบนี้นะครับ ทอดไข่มื้อเช้านี่ครับพี่น้อง บ่าวสัญญาทอดมากินแต่เช้าๆครับ เช้ามาแต่บ่แจ้ง ครับ อยู่ง่ายกินง่ายครับ ข้าวบ้านเรา อากาศก็หนาวหนาวครับเริ่มหนาวแล้วครับหนาวสัญญา 11 องศาว่าเช้านี้ก็เลยครับ อย่าพากันลืมใส่เสื้อแขนยาวดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับ หนาวแล้ว แค่ปลานิลครับพี่น้อง อยากจะอิ่มนะครับ กินข้าวกับข้าวบ้านนะครับพี่น้องเอ้ย ข้าวบ้านพันธุ์ที่ชมพูฮ่องปินนะครับ สุกแล้วครับ บ่าวสัญญาบ่ได้ไปขึ้นเนี่ยครับ ส่วนนะ เก็บมักหล่นมักข้อหล่นมาครับพี่น้อง บ่าวสัญญาเก็บไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ เก็บไว้บึดนึง นะครับ ข้ามบ้านมึงเลยครับพี่น้อง แต่มีแต่มักข้อมครับ มักแบบฝักมันอยู่ต้นครับพี่น้อง ไม่ได้ไปขึ้นหรอกเนี่ย จากกันซื้อกันราคาเท่าไหร่ครับตรงนี้ เขาบายข้ามครับพี่น้อง หวานครับ ขามหวานแซ่บครับ หวานครับพี่นะ ขามผสมครับ หวานดีอยู่ หมายเข้าครับแซ่บนะครับ คลิปนี้บ่าวสัญญาก็บ่เพียงได้นะครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวสัญญากล่าวนี้ครับบรรยากาศ ช่วงหน้าหนาวอีกหนึ่งอาชีพของบ่าวสัญญาครับ คือเฮ็ดผักกะหล่ำครับมาฝากพี่ตอนน้องครับ อันเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนมาฝากพี่ตอนน้องครับ มาไกลทึกใจก็แชร์นะครับพี่น้อง กดติดตามให้บ่าวสัญญาเลยครับเพื่อให้บ่าวสัญญามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปของน้อง ผู้ชมคลิปนี้ขอสุขภาพแข็งแรงและร่ำรวยกันทุกคนครับ สวัสดีครับ